เราได้ยินเสียงนาฬิกาโบราณ ดัง ติ๊ก ต๊อก ถี่ขึ้นทุกคืน ทั้งที่บ้านเราไม่มีนาฬิกาเก่าเลยสักเรือน มันไม่เหมือนเดินหน้า แต่เหมือนกำลังเดินถอยหลัง จังหวะช้าลง แล้วก็เริ่มเร็วขึ้นอย่างน่าขนลุก คืนหนึ่ง เราสะดุ้งตื่น เสียงนั้นดังใกล้หู ราวกับมาจากในลิ้นชักโต๊ะทำงานเก่าๆของคุณปู่ เราค่อยๆเปิดลิ้นชักออก มือสั่นระริก มันว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน นอกจากความมืดมิด ทันใดนั้น เสียงต๊อกติ๊ก ก็ดังย้อนกลับจากในลิ้นชัก ราวกับเวลากำลังหมุนย้อนไปจริงๆ ภาพเก่าๆในหัวเราฉายย้อนกลับรวดเร็ว ความทรงจำที่คิดว่าเลือนหาย กลับมาคมชัด ราวกับเพิ่งเกิดขึ้น ภาพหยุดลงตรงวันที่คุณปู่จากไปชั่วนิรันดร์ เสียงนาฬิกาเงียบสนิทลงทันที เหลือไว้เพียงความเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ เราไม่เคยได้ยินเสียงนั้นอีกเลย แต่คืนนั้นมันทำให้เรารู้ว่า บางสิ่งเราไม่ควรย้อนกลับไป ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง